กินแล้วเหรอครับ กิน กิน กินอะไร
คือถ้าผมเป็นคุณน่ะผมจะแปรงฟันก่อนนอนด้วยยาสีฟัน dentiste เนี่ยเพราะกลิ่นปากตอนเช้าเนี่ยมีกันทุกคน ใหม่ สูตร Night Time Sensitive ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียในช่องปากขณะที่คุณหลับ เพื่อลมหายใจสดชื่นทุกเช้า dentiste สูตรใหม่
Ow! The twinkle, twinkle, the twinkle, twinkle. Ooh, 숨겨도 twinkle 어쩌나 눈에 확 띄잖아. 베일에 쌓여 있어도 나는 twinkle 티가 나. 딴 사람들도 다 빛나는 나를 좋아해. 끝까지 경계해야 해. 보석을 훔친 너잖아. 늘 나의 곁을 지켜줘. 내 주위만 맴돌아. 눈을 떼지 마줘. 난 매력에 빠져. 숨겨도 twinkle 어쩌나. Twinkle twinkle.